การรักษาภาวะหลังค่อมด้วยตนเองสามารถทำอย่างไรได้บ้าง ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่ EP 2 นะคะ ที่เราจะมาพูดถึงวิธีการรักษาภาวะหลังค่อมด้วยตนเองกันเบื้องต้นง่าย ๆนะคะ การรักษาภาวะหลังค่อมด้วยตนเองนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ ของการรักษาภาวะหลังค่อมด้วยตนเองง่าย ๆนะคะ นั่นคือการปรับเปลี่ยนท่าทาง และการจัดท่าให้อยู่ในลักษณะที่เหมาะสมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมีการนะคะมาแนะนำเนาะว่าเราจะรักษาท่าทางของเราให้ถูกต้องและถูกสุขลักษณะเพื่อแก้ไขอาการหลังค่อมได้อย่างไร ลองไปชมกันได้เลยนะคะ ข้อที่1นะคะ เราจะเริ่มจากตัวบริเวณศีรษะก่อนเลยนะคะ ศีรษะของเรานะคะ จะต้องอยู่ในท่าตรงนะคะ ตัวคางนะคะจะไม่ยื่นออกไปทางด้านหน้าแบบนี้เนาะ ให้เก็บคางเข้ามาแบบนี้นะคะ ส่วนใบหูนะคะ จะต้องตรงกับบริเวณหัวไหล่ค่ะ ข้อที่2 เชิดหน้าขึ้นเล็กน้อย อกผาย ไหล่ผึ่งนะคะ เราจะไม่ทำการทำให้ไหล่ของเรานะคะ มีอาการห่อเนาะ ข้อที่3 หลังของเรานะคะ ควรจะอยู่ในท่าตั้งตรงตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าเราจะนั่งนอนยืนหรือเดินนะคะ ข้อที่ 4 อาจจะมีการเขม่วพุงเล็กๆ ตลอดเวลาขณะยืนเดินนะคะ ตลอดนะคะ ก็ให้ขณะหายใจเข้าก็เขม่วพุง หายใจออกก็เขม่วพุงนะคะ เพื่อทำให้ตัวหลังของเรานะคะมีการตั้งตรงแล้วก็ลดการหลังค่อมได้ด้วยค่ะ ข้อที่ 5 ขณะเดินนะคะ เราควรมีการแกว่งแขนอย่างเป็นธรรมชาติเนาะเพื่อให้ร่างกายบริเวณหัวไหล่นะคะ ได้ผ่อนคลายบ้าง ข้อที่ 6 นะคะ ขณะที่เราเดินนะคะ ก็ให้เราอาจจะใช้ในการเดินอย่างรวดเร็วนะคะ แต่มีสติและคล่องแคล่ว มีความมั่นคงในการเดินค่ะ ข้อที่ 7 แม้ว่าเรานะคะจะต้องเกร็งเขม่วพุงอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็จะต้องมีช่วงที่เราอาจจะต้องพักผ่อนผ่อนคลายนะคะ บริเวณกล้ามเนื้อของเราบ้างนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อของเรามีการผ่อนคลายนะคะ โดยการยืดกล้ามเนื้อหรือว่าขยับหัวไหล่เบาๆนะคะ ช้าๆ ให้ร่างกายของเราอะค่ะ รู้สึกว่ามีความผ่อนคลายมากที่สุดค่ะ และข้อที่ 8 นะคะ เราขอแนะนำให้ท่านนะคะทำการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลัง ด้วยท่า bridging exercise หรือท่านอนหงายนะคะ งอเข่างอสะโพกและยกก้นขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้การออกกำลังกายร่วมกับการใช้ตัวกระบองไม้นะคะ ในการหมุนเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อให้เราด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีนะคะ การจัดท่าทางง่าย ๆนะคะ เพื่อลดอาการหลังค่อมของเรานั่นเองค่ะ